การร้องเพลงของประเทศค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลง เล่าสู่หลานฟังค่ะ
นิดอันนี้เม็ดอะไรพี่
เม็ดทานตะวันคั่ว
เม็ดทานตะวันคั่วโอ้โห นิดนึง ป๊าด
ขบวนสีแดงเรียบร้อยนะคะ
อร่อยอ่ะ
เรียบร้อยแล้วออกเลย
อร่อยว่ะ
เดี๋ยวรถขบวนหลังทั้งสองขบวนนะคะจะขยับ
เม็ดทานตะวันคั่วอร่อยมาก
เพื่อความสะดวกของท่านนะคะขบวนสีเขียวทั้งสองขบวนนะ
หวานเค็มนะคะ หวานน้ำผึ้งเค็มเกลือสมุนไพรจ้าคั่วกันใหม่ๆเลยจ้า3 ถุง 100จะ
อร่อย ลองชิมแล้วเมื่อกี้
จ้าคั่วกันใหม่ๆเลยค่ะ
ชิมแล้ว
เนี่ยหวานเค็มรวมได้ มีน้ำองุ่นน้ำทับทิมแช่เย็นมีนะคะ เมล็ดทานตะวันจ้า เมล็ดทานตะวันเรามาชิมดูก่อนได้ค่ะคั่วกันใหม่ๆค่ะ
ถ้ามาที่นี่ต้อง ทุ่งทานตะวัน เมื่อมีทุ่งทานตะวันก็ต้องมีเม็ดทานตะวันนะนี่เห็นไหม อันนี้คือเม็ดทานตะวันที่เขาคั่วสดเลยอร่อยมาก
ใหม่เลยจ้า
มันจะออกเค็มๆมันๆหวานนิดๆนะแต่ว่า รสชาติคือแบบ อร่อยนะถือว่าอร่อยมากเลยนะครับ ยอด
15
มันมีน้ำองุ่นน้ำอะไรด้วย โอ้สุดยอดเลย วันนี้ยังอยู่ที่ ลพบุรีอยู่นะครับ มาสังเกตเห็นอะไรรู้ไหม เห็นรถ เลื่อนนะ เห็นรถล้อเลื่อนนะครับ ก็ ไม่แน่ใจโอ้นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวกันนะ
จากนั้น
นะครับ
ไม่ทันแน่ ขบวนแรกสีฟ้านะคะมาครบหรือยังคะ ไปแล้วค่ะขบวนที่สองสีแดงนะคะเดี๋ยวจะออกพร้อมกันทั้งสองขบวนนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลครับเดี๋ยวพาพวกเราขึ้นไปไหว้พระ พระพุทธรัตนมณีมหาโอ้ย มหาบพิตร ชนลสิทธิ์มงคลชัยโอ้โห นะครับ อันนี้มาทีมงานด้วยกันครับ 4 5 6 7 8 9 10 ท่านครับ <laughs> <laughs> นะนี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะที่เขามาเที่ยวกันครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยบรรยากาศจะดีมากเพราะอะไรเพราะว่า มันสามารถจะมองเห็นบริเวณด้านหลังของเขื่อนด้านหลังเนี่ย จะเป็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เลยนะครับ พาพวกเรามาไหว้พระด้วยกันนะไหว้พระ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ กับพวกเราด้วยนะ เขามีนักท่องเที่ยวเดินทางกันมา เยอะเยอะเยอะพอสมควรครับเยอะพอสมควร นะครับ เดี๋ยวพาพวกเรามาไหว้พระที่นี่ครับ หลวงปู่ใหญ่ป่าสักนะครับ พระพุทธรัตนมณีมหาบพิตรชนลสิทธิ์มงคลชัย โอ้สุดยอด นะเดี๋ยวน้องๆเขามาทัศนศึกษากันนะครับที่ นี่นะ มาจากไหนกันครับ ครับผม มาจากอีสานบ้านเฮาครับ นะครับ ผมฟังจากสำเนียงการพูดของน้องเขาเมื่อกี้นี่ผมก็เลยตกใจว่าเฮ้ยแถวลพบุรีเป็นคนอีสานด้วย บ่แปลกครับเขามาจากสารคาม <laughs> นะครับ มาเป็นน้องๆจากชัยภูมิวะอ๋อ ก็ใกล้ๆนะแต่เรามาไกลนิดนึงครับ ครับน้องๆเข้ามาทัศนศึกษากันนะครับช่วงวันหยุดนี้นะครับ
เชิญทุกท่านลงมาสักการะหลวงปู่ใหญ่ป่าสักก่อนได้นะคะรถจอดให้ลงไหว้พระ15
เอานะ
นาทีค่ะ
นะครับเดินดู รอบๆบริเวณนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปไหว้พระร่วมกัน <laughs> นะครับไหว้พระร่วมกันนะครับ นะ โอ้สวยมาก สวยมากสวยมาก เห็นไหม วันนี้เป็นวันหยุดนะก็มีนักท่องเที่ยวน้องๆหนูด้วยโอ้ยจามแล้ว <laughs> จามแล้ว <laughs> นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันนะครับ วัน รู้สึกว่าเป็นวันที่อากาศดีมากนะจากขับรถมาตั้งแต่ เมื่อคืนนี้นะครับขับรถมาช่วงประมาณสัก ตี 2 กว่าๆก็ถือว่า ไม่ผิดหวังครับกับการมาเที่ยวที่ จังหวัดลพบุรีนะ ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของ จังหวัดเขาเลยก็คือที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับแล้วก็ยังมีหลายที่นะเดี๋ยวเราจะไปกันทั้งทุ่งทานตะวันด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะไปดู อะไรนะ ที่เป็นสะพานที่เขา เรียกว่าที่รถไฟวิ่งผ่านอะบนเขื่อนนะครับบนสันเขื่อนนะครับ มันจะ เป็นภาพที่แบบสวยงาม สวยงามสุดๆเลยนะ ครับ โอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะไป พบกันอีกครั้งนะครับระหว่างการเดินทางนะเดี๋ยว ช่วงนี้ขออนุญาตพวกเราสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก่อนนะครับ ก็ขอพรด้วยกันนะแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับกับการมาเที่ยวที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะแล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีฮะแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนโอเคสวัสดีครับ